เฮ้ยมีคนยิงโอ้เย็ดแก
ผมฆ่าคน
เน็ตโดไก่ป๊อปอยู่ใกล้ๆผมว่ะ
โอ้ยยูซูรุ ฆ่าคนว่ะ
ผมฆ่าคนผมเอามาหิด
ไอ้เหี้ยสวัสดี นี่จ่าเอง อย่าลืมเข้ามาดู live stream กันละ stream ทุกวันตอนสามทุ่มที่ Twitch ที วี สตีฟล็อกแปดเข้ามาดูเขาเยอะๆนะ คนดูน้อยจัง ลิงก์สั่งของอยู่ด้านล่างนะจ๊ะ อ่ะแล้วก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cuisine Royale กับผมจากผมลมโชยนะครับ ตอนนี้เรามากับแซมสันใส่ซุ่มนะครับ น้องยูซุรุฮันยูครับ แล้วก็แลบๆก็คือเกมนี้เนี่ย มันเป็นเกมที่เพิ่งเปิดให้ทำการทดสอบเนี่ยก็ลงไปหลายคลิปแล้วนะครับ และทีนี้เนี่ยมันมีปัญหาคือว่าทีมงานผมมีกันหลายคนแล้วก็อยากจะเล่นด้วยกัน แต่มันปาร์ตี้กันไม่ได้ครับ เลยเราต้องใช้วิธีทัวร์จีนครับผมผู้ชมเราต้องทัวร์จีนกันฮะ โดยการกดห้องพร้อมกันครับ แล้วเราจะเจอกัน เราก็จะไปหากันนะฮะ ผมขอบอกก่อนเลยนะฮะว่าทำแบบนี้มันผิดกติกา มันเป็นการโกงและเอาเปรียบคนอื่น <laughs> มันไม่ดีอ่ะ เออแต่เกมมันอยู่ในช่วงพัฒนาแล้วก็ทดสอบนะครับ
เรา
แล้วก็มันจะไม่มีผลกับการเล่นของคนอื่น
เรา
หรือว่าแรงของคนอื่นนะฮะ เพราะฉะนั้นอย่าดราม่านะครับ <laughs> ดูเอาเพื่อความบันเทิงก็แล้วกันไป เดี๋ยวผมจะกดพร้อมกันเลยหนึ่งสองสามกดครับ
ใช่
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าห้องมีเพื่อนเราหรือเปล่า เกม is running อ้าวทำไมไม่ได้เห็นห้องอ่ะอ้าวมัน running เหรอวะ
ไอ้มันดัก
มัน <laughs> มันดักเรา
เฮ้ย อ้าว
<laughs> มันดักเรา ปกติมันจะมีล็อบบี้ที่เห็นชื่อกันว่าในห้องเนี่ยมีใครบ้าง สงสัยเขาจะเอามาดักพวกทัวร์จีน
เฮ้ยพิมพ์ไปแล้วว่ะ
เดี๋ยวผมยังไม่ได้เข้าเกมเลยผมโดนล่มอยู่เลยเนี่ย
พิมพ์
ทีมไงวะ เออ
เออเนี่ย
ตัวนิ่งไง
เฮ้ยผมพิมพ์ละ อ่ะ เห็นยังเห็นปะเห็นปะ
เฮ้ยเห็นเห็นผมเห็น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ่ะ <laughs> ช่องเดียวกัน
ผมผมกางเกงสีเขียว
เน่เน่เน่ เน่
เออผมกางเกงสีเขียวนะ
เขียวลายเป็ด
ผมเหรอเกง
โอเคครับ
โอเค
ขาว
ผมเขียวเขียวลายหัวไก่
ลูกลายจูบเต็มตูดเลย
เดี๋ยวเราฟาร์มปืนก่อนนะครับ แล้วเราค่อยไปหากันตอนนี้ ผมยังอยู่ในวง
ผมก็อยู่ในวงครับ
โอเค ผมมีพิซซ่า มีแฮม เอ้ย มีซิก้า
เฮ้ย
ไม่ใช่พิซซ่า ซิก้า
วิเคผมมีวงแหวนของซุนโกคูด้วยว่ะ
อ่ะคุณอยู่ในวงเหรอ
ผม
พวกคุณอยู่ในวงกันเหรอ
ใช่ ผมอยู่ในวง
ผมอยู่ในวง
แล้วเกิดนอกวงคนเดียว
เอ้ย เราเจอกันที่ไข่ดาวได้ด้วย ไข่ดาวนี่คือบริเวณเนี่ยนะครับคุณผู้ชมเห็นไหม
เดี๋ยวดูก่อน อ๋อเห็นละไข่ดาว
เนี่ย เนี่ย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 ตรงเนี้ยคือไข่ดาว เฮ้ย มีคนยิงกัน
คุณจะเพิ่งตาย
โอ้โห ชิปละ ผมชิปจริงๆ
เฮ้ยคุณตายนี่ทัวร์จีนจบเลยนะเว้ย
เออ จบแล้วหัวจีน
Monster Cat โอ้ผมไปดีกว่าผมไม่อยู่อะหรือว่าผมจะเสี่ยงเข้าเมืองไปหาปืนแล้วไปสู้มันดีวะ
ไอ้เหี้ย
ทำไมพวกคุณดีจังวะเกิดในเมือง
ผม
<laughs> แรปมันเหมือนไม่มีปากมีเสียงเลยทุกวันนี้
เดี๋ยวผมเกิดนอกเมืองอะไม่ได้เกิดไม่ได้เกิดนอกเมืองเกิดนอกวงอะจ้ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยใครยิงกู
วิแซมฆ่ามันเพื่อน
แซมแข่งไว้
เหี้ยอะไรกูยังไม่มีปืนเลย
แซมแข่งไว้ แซมแข่งไว้ ผมเจอระเบิดละ
โอ้โหไอ้เหี้ย
แก๊งเราอ่ะต้องแข็ง
กูยังไม่มีปืนเลยเนี่ย
เอหมวกสอง
โอ้ทำไมกูจนอย่างนี้เนี่ยโอ้กูเข้าหลุมก็ได้วะหลุมหลบภัยดีกว่าของดี
ว่า
ผมว่าผมต้องการปืนมาตอนเนี้ยเกาะผมเนี่ยหลายชิ้นเหลือเกิน
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ผมยังไม่ได้ปืนยังไม่ได้อะไรเลย
ผม
ผมมีกระสุนแล้วแต่ผมไม่มีปืนเนี่ยตอนเนี้ย
เฮ้ย ได้แล้ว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 
แซมคุณยังไม่แตกใช่ไหม
ยังยังไม่แตก แต่อีกไม่นานจะแตกแล้วโอ้จะแตกแล้ว
เออจะแตกแล้ว
โอ
เฮ้ยผมเจอตู้เย็นว่ะ
อะไรอ่ะ
ผม
เย็น
<laughs> เฮ้ยผมได้ถังไอ้ผมได้
เอ้ย ผมเอารถมีหลังคาดีกว่า
เฮ้ยผมมีไอ้นี่แล้วเว้ย
เปิด
ผมมีรถ ผมขับรถละ
เอาเรื่องว่ะ เอ็มพีสี่สิบโอเค
คนยิงกันอ่ะ
ทัวร์จีนเราต้องอยู่รอดทัวร์จีนเราต้องอยู่รอด
ผมกำลัง
ทัวร์จีน
ผม
ทัวร์จีนเราต้องนิรันดร์
ผมมุ่งหน้าไปไข่ดาวแล้วผมกลัว
ทัวร์ ทัวร์จีน forever
เอ๊ะทัวร์จีน
ผมดี
<laughs> ทัวร์จีน
เอ๊ะทัวร์จีน
ไม่ใช่โอ้ยโอ้ยโอ้ยผมโดนยิงผมโดนยิง
ผมต้องข้ามฝั่งคุณทำตายจ้า
ผมโดนยิง โอ้โห
จ้าหัวหน้า
ดีนะผมมีถุงเกลือ เอาแล้ววะมีความรู้สึกว่า
โอ้โหรถคันนี้มัน
แตก
สวยพี่สวย
ผมว่าผมจะตายเพราะรถ
แต่เราไปเจอกันที่ไข่ดาวใช่ไหม
อ่าไข่ดาว
กำลังขับรถไป
โอ้โหหมวกสามเลยว่ะไอ้นี่โคตรเอา
นี่แล้วผมก็กำลังไปเหมือนกัน
เอ็มพีสี่สิบ เอ็ม พี สี่สิบ อ่ะเดี๋ยวผมไปไข่ดาวละ
ทำไม ทำไมผมมันเริ่มวิ่งออกไข่ดาวไปเรื่อยๆวะ
ผมอยู่ล่างสุดของแมปเลยแบบ
เอ็ม หนึ่งการัน
เอ๊ะผมได้ถุงก๊อบแก๊ปแล้ว
เอ็ม หนึ่ง การันโอเค เฮ้ยผมใส่หมวกสามนะเว้ยแล้วก็กางเกงลายบานาน่า
โอ้ผมยังไม่ได้เกาะเลยตอนนี้
ผมไม่มีเกราะเหมือนกันว่ะมีแต่ปืน
ผมไม่มีเกาะหลังแต่มีเกาะหน้า
ผมใส่เกาะ
ผม
เย็ดโด
หลัง
ผมได้กระเป๋าช้อปปิ้งว่ะ
<laughs> กระเป๋าช้อปปิ้ง
ถุงถุงพลาสติกด้วยนะเว้ย
<laughs> เฮ้ยทัวร์จีน forever
เดี๋ยวผมไปช้อปปิ้งก่อนนะ
ผมอยู่ล่างสุดแมปนะผมก็จะไปช้ากว่าชาวบ้านเขาหน่อย
จริงเหรอ
ผมว่าผมจะไปถึงไข่ดาวละ ผม
ผมจะถึงไข่ดาวแล้วเหมือนกันครับ
คุณใส่กางเกงสีอะไรคุณไก่ป๊อป
ผมสีเขียวครับ
จุดสังเกตคืออะไร
ผมมีรถเต่ามาด้วย
อ๋อโอเคขี่รถไว้นะขี่รถไว้นะกางเกงสีเขียว
ไปอยู่บนรถ ใช่ผมอยู่บนรถเต่าผมกำลังจะเลี้ยวเข้าไปในหมู่บ้านแล้ว
กางเกงสีเขียว
เฮ้ย
แซม
ผม
ใกล้ถึงยัง
ครับครับยังเลยครับผมได้ยินเสียงคนยิงกัน
แซมผมเอง
ใช่วะไก่ป๊อปกางเกงสีเขียวใส่หมวกไหมเฮ้ยมีคนยิงโอ้เย็ดแก
ผมฆ่าคน
เน็ตโดไก่ป๊อปอยู่ใกล้ๆผมว่ะ
โอ้ยยูซูรุ ฆ่าคนว่ะ
ผมฆ่าคนผมเอามาหิด
ไอ้เหี้ย เฮ้ย
ผมหัวนะหัวหน้า
เออโหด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 ผมเจอตู้เย็นว่ะ
หายแล้ววงไม่ถึงไข่ดาว
เย็ดโด ผมได้รองเท้าผมได้รอง
เอาวงไม่ถึงไข่ดาวงั้นเราก็เจอกันขอบไข่ดาวเนี่ยผมรู้ตู้เย็นอยู่นะผมใส่กางเกงสีเขียวหมวกสามนะ
มีตู้เย็นอยู่
ผมอยู่ล่างสุดของวงอะจ๊ะ
เฮ้ยเกาะหลัง
ผมนี่อยู่ไกลกับชาวบ้านเขามากเลย
หัวหน้าผมโดนยิง
ใครขับรถ
ผมกำลังไปช่วย
คุณยิงมาหาผมหรือเปล่า
ไม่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 
ไก่ป๊อป
คน
คุณขับรถอยู่ใช่ไหมอ๋อ
ครับ
ผมก็ขับ
นี่ไงนี่ไงผมผมอยู่ซ้ายคุณซ้ายคุณ
คุณยิงผมป่ะเมื่อกี้
เปล่าเปล่าผมไม่ได้ยิงคุณ
อันนี้นี่คุณใช่ไหม
เออเออผม
อ้าวเฮ้ย
<laughs> น้ำเกลือน้ำเกลือโอ้ยโอ้ยโอ้ยผมโดนยิง
เดี๋ยว หัวหน้า
ขึ้นมาขึ้นมา
หัวหน้าไปเลยหัวหน้าไปเลย
ไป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 ผมมีถุงน้ำเกลือไม่ต้องห่วง
เอาผมจริง
ผมเป็นคนป่วยเฮ้ยผมว่ายังไม่ต้องไปบวกมันดีกว่าทัวร์จีนเราต้องอยู่กันครบ
เราต้องรีกรุ๊ปก่อน
เราต้อง regroup ก่อนคุณเห็นส้มตรงส้มส้มตรงข้างล่างไข่ดาวปะ
เห็นเห็นเห็น
เฮ้ยรถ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 
แซฟ
รถไหนรถไหน
รอด้วยรอด้วย
ไหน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 
เฮ้ย
ทัวร์จีนทัวร์จีน
รถรถรถรอด้วยรอด้วยผมได้ยินเสียงรถอยู่แถวนี้
ทัวร์จีน
แซฟแซฟเร็วผมอยู่ว่าผมอยู่
ไหนไหน โอ้ผมรถโคตรอึดอะ
แซฟไหนเนี่ย
กำลังวิ่งไปหารถ
ไหนวะ
มาเร็วเพื่อน
แถว แถวแถวไข่ดาวนี่แหละใช่ไหม
ใช่ใช่
ผมจะไปรอพวกคุณตรงไอ้ส้มๆใต้ไข่ดาวแล้วกัน
เนี่ยผมอยู่ส้มๆใต้ไข่ดาวแล้วเนี่ย
เออเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยจ่ามีของร่วงมีของร่วง
ได้ได้
โอ้
เออ
เก็บ
โอ้โหตกใจ
ผมรู้แล้วผมรู้แล้ว
เก็บของเก็บของ
แม่งเอ้ยตกใจเสียงหมอก
แน่คุณบอกว่าคุณใส่กางเกงสีเขียววะสีดำชัดๆ
เอาดำเหรอ
เนี่ยผมอยู่บนไข่ดาวเลยเนี่ย
อ๋อคุณอยู่บนไข่ดาวเออเดี๋ยวผมไปหาบนไข่ดาว
เฮ้ยจ่ากดคิวตัวอะไรอ่ะ
ไข่ป๊อป อ่ะกดทีกดที
กดเกียร์
มาขึ้นมา
ผมก็เก็บของ
ขึ้นมาเร็วๆเดี๋ยวก็โดนยิงหรอก
เก็บไปแล้วครับ ไปโล
ขึ้นไปบนไข่ดาวเดี๋ยว
โอเคครับ โอ้โหจ่ารถรถเราไปไม่ได้แน่เลย
โอ้รถ รถเราไม่แรงพอว่ะ
จ่าคุณเห็นไหมน่ะผมว่า <laughs> ถ้าเรายังพยายามขับรถขึ้นไปเราตายแน่เลย
เฮ้ยรถขับขึ้นได้เดี๋ยววันนี้มันรถโฟล์คสวาเกนเลยนะเว้ย
โอ้โห
โอเค
เต่าแล้วชัดดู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 
มันขับตามถนนนะมันได้ทุกสถานการณ์เลยนะเว้ย
ผมมาแล้ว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 
เออแซมแซมขึ้นรถขึ้นรถ
ไหนไหนไหน ไหนแต่โอ้ยมาแล้วเพื่อนเพื่อน
ขึ้นรถ
เพื่อน เพื่อน
ทัวร์จีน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 
กำลังลง เอาต่อไป
จ้าจ้าผมรอส้มๆผมก็
เรือแล้ว
ใครขับรถเนี่ย
ขับจะถึงส้มๆแล้ว
ผมขับเอง
จ๋า
อ๋อนึกว่าไก่ป๊อปขับ
จ๋าครับ
มันถอยไม่ได้อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึง
ไป
จ้าคุณอยู่ไหนอะ
เฮ้ย
ผมขับรถอยู่อยู่ตรงส้มๆแล้วเนี่ย
อยู่เนี่ย
ส้มเหรอผมอยู่บนส้ม
แล็บนี่ไงแล็บผมเห็นแล้วแล็บแล็บขับรถอยู่ปะน่ะ
เฮ้ย
ๆนี่ไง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 
แล็บ
ไหนแล้วปะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยแล้ว แล้วมาขึ้นมาคันเดียวกันคันเดียวกัน
เดี๋ยวรวบรวมรวบรวม
สูบซิก้าทุกคนเลย
เอาแล้ว
เอาแล้วเว้ยทัวร์จีนเราเว้ย
เอาแล้ว
สิบเอ็ดคนที่เหลือเว้ยพอเราเจอคนนะเราลงไปกาดแม่งเลยนะโอเคฮะ
ได้เลยครับ
จัดไปดิ
เออตรงเนี้ยมีคนแถวเนี้ย
ใช่นี่มันยิงอยู่อ่ะ
เออถ้าสมมุติว่าใครตายก่อนก็ขอแสดงความเสียใจด้วยแล้วกันนะมันตายแล้วมันไม่มีดาวให้เพื่อนชุบนะเว้ย
ขวา สิบเอ็ดคนว่ะ
แต่จ่านี่ห้ามตายนะจ่าตะกล้องนะ
ตัดสิบเอ็ดคนออกเหลือกี่คนเนี่ย
เออผมห้ามตายผมเป็นตากล้องสิบเอ็ดคนก็อยู่ที่เราแล้วสี่
เออ
<laughs> ตีเราก็สี่แล้วอ่ะ
เราไม่รู้ด้วยนะว่าพวกมันมีทัวร์จีนกันบ้างหรือเปล่า
ปาร์ตี้ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
มันก็ต้องมีกันบ้างอะผมว่า
ตอนเนี้ยต้องจำเพื่อนตัวเองให้ดีๆก่อนเลย
เออใครลงจากรถอะห้ามไปไกลนะโอเคป่ะเดี๋ยวจะจำกันไม่ได้ถ้าแค่นี้
อ๋อ โอเค
ผมว่า
จะจำกันไม่ได้
ผมว่าต้องมียิงกันเองบ้างแหละ
<laughs> ก็อย่าไปไกล ถ้าไปก็คือขึ้นรถไปอย่างเดียว
อ๋อโอเคครับผม
เอ้ย ผมว่า
<laughs>
เออเอออย่างนี้ดีกว่าอย่างนี้ดีกว่า
เฮ้ยเรารอวงอ่ะ
<laughs> ทัวร์จี
เดี๋ยว
สุดยอดทัวร์จีน
ให้ดูรถด้วยเนี่ย
เอ้ยเข้าไปข้างในนี้ปะ
เฮ้ย
ข้างในนี้มีป้อมปืนปะวะ
มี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 มั้ง
มีอะ
น่าจะน่าจะ
ไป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 
งั้นลง
ไปลงลง
เข้าไปป้อมปืนเนี่ยป้อมปืนอยู่ไหนวะข้างบนปะวะ
โอเคโอเคโอเค
ไม่น่ามีมั้ง
อันนี้ที่จำได้นี่คือจากคลิปแรกของคุณเลยนะ
เออเออเออ
เฮ้ยรถไหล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 
รถ
รถไหล
หมอบก่อน
เออมาก่อนแคมป์แคมป์แคมป์ตรงนี้
แชมป์แชมป์แชมป์
เออวงเป็นใจ ถ้าเจอคนก็ใส่เลยนะ
ใคร ใครมีลูกปืน เอ็ม หนึ่ง
ไม่มีว่ะ
เอ็ม หนึ่งการันนะ
ใช่ใช่
เฮ้ยขึ้นมาข้างบนดิเร็วๆพวกเราถอดหมวกไหมไม่ต้องใส่แม่งหมวก
เอาจริงเหรอ
เออ
โดนโป้งเดียวตายเลยนะจ๊ะ
เฮ้ยดูสีกางเกงผมดีๆนะ
ผมสีเขียว <laughs> สีเขียว
โอเคผมดำนะผมดำนะจำภาพนี้กันหน่อย
ก็ผม มาจุดนะ เฮ้ยคุณแซมไม่มีรองเท้านี่ว่ะ
เออ
ธรรมดา
ปาร์ตี้อินทัวร์จีน
ปาร์ตี้ปาร์ตี้
ดูกระทะเทฟลอนนะจ๊ะ
เอ้ยเย็ดแค่กระทะ
กระทะโซฟา
แต่คงอาเราวันดื้อดื้อดื้อ
โอ้ถ้าเจอคนแล้วยิงแบบปัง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 เนี่ยสี่กระบอกอ่ะคงจะแจ๋วนะดูเฮ้ยได้ยินปะจะประมาณเอ็น
โอ้เรียบร้อย ได้ยินได้ยินได้ยิน
ดับเบิลยู สามร้อยเดี๋ยวผมชี้เป้าเดี๋ยวผมชี้เป้า
คนชี้เป้า
ผมว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยอยู่ไอ้ข้างบนเนี่ยน่ะ
ข้างบนไหนวะอ๋อ
บนหลังคาเหรอ
อ่า
ทำไมผมต้องสูบซิก้าด้วยวะ
เป็นมะเร็งนะจ๊ะนะ
เฮ้ยเราก็ดูกันสี่ฝั่งเลยดิวะเรามีตั้งสี่คน
เออ เออมีสี่คนดูสี่ฝั่งเลยผมดู
เออ
เออ
เลยผมดูเอฟพีอยู่เนี่ย
เราทัวร์จีนกันซะอย่าง
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณลองหันขาหันขาใส่กำแพงดิ
ผม <laughs>
แม่งบันเทิงอีกแล้ว
โคเรา โคเรา
เออ
แซมแซมทำอีกดิแซมทำอีกดิ
อ่ะ
เฮ้ย
ก็ด่าเลย
เอ้ยถ้าคุณแซมตายไม่โดน
คุณสามคนทำดิสามคนทำดิ
แม่งคือแบบ
ไหนเนี่ยทำอะไร
ทำ
ขายืดได้
อยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉย
เดอะแก๊งเดอะแก๊ง
โอ้
แก๊งแก๊ง
ค่อยๆนะ
เรามาเป็นแก๊ง เรามาเป็นแก๊ง
ผมว่าเราเราลืมดูจุดกันแล้วล่ะ
แล้วเรา แล้วเราจะใช้กันอยู่ไหมเนี่ยรถเนี่ย
ไม่ต้องใช้แล้ว
ไม่รู้
อืม
มั้ง
เราต้องจำกันดีๆนะ
เฮ้ย
อุ้ยมีคนยิงกัน
เอ้ยเอ้ย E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 
ยี่เหรอ มันยิงเราเหรอ
ยิงมาจากทาง E
มันยิงกันแล้วก็สุนพลาดมาโดนเราหรือมันตั้งใจจะยิงเรา ผมว่ามันไม่น่าจะมองเห็นเรานะ
ผมว่ามัน ใช่ไม่น่าจะมองเห็น
เออ
แต่ผมว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นอ่ะคุณแซมแม่งไวที่สุดเลย
เออใช่แซมมีรองเท้า
เราไงเนี่ยครับหัวหน้าครับ
เฮ้ยเหลือเก้าคน
ไป
เอ้ย
อย่างน้อยอย่างอย่างน้อยเราเสีย
ไปที่รถ ไปที่รถไปที่รถ
ไปที่รถใช่ไหมโอเคไป
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
โอ้โห ไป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  <laughs> แก๊งแก๊ง
โอเคมามามาขึ้นมาขึ้นมา
แก๊งแก๊ง รถรถ
สี่คนครบยังเช็คชื่อเช็คชื่อ
ครบครบครบ
อือหือสูบซิก้ากลัว
ไอ้ไข่ก็สูบไว้ควัน
เสร็จ
กลัวไฟมัน
โผเลย
เสร็จปุ๊บพอเจอคนอ่ะผมสั่งลงปุ๊บกาดเลยนะปัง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 อย่างนี้เลยนะ
จะไหม้รถ
โอ้จัดเลยครับ
เออเออ
เออ ดูรถ รถแม่งเต้นรถแม่งเต้น
ตึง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 
เออ
วันนั้นนะบิ๊กซาดเบิร์ด โอ๊ย
โอ้โห
เอา
โอ๊ย
แซมคุณต้องลงไปเข็นแล้วว่ะ
เออ
ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ดิ้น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 
เออเฮ้ยโอ้โหรถเรา
ได้อยู่
วิ่งก็วิ่งก็วิ่งก็ตึ๊ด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 
เรือรถ เออถ้าถ้าโดน
ดูดูมันเต้น
ยก
ดูมันเต้น
ไปนี่คือ
ตึ๊ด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 
นะ
โอ้โหสุดยอด
ทำไมถนนมันลุกลังจังวะจ๋า
ตึ๊ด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 ไอ้ถ้าผมยังไม่สั่งให้ลงอ่ะคุณห้ามลงกันเด็ดขาดเลยนะเว้ย
ที่ซ้าย
โอเคครับ
บ้านหลังนี้ยังไม่ฟาร์มอ่ะจ๋า
ไม่เป็นไรเราไม่ต้องฟาร์มแล้วเราจะฟาร์มเอาอะไรอ่ะ
เตรียม
เฮ้ย
เฮ้ยเขายิงกัน ข้างหน้าเลย
โอ้โหเฮ้ยข้าง
เฮ้ย
โนเนียโนเนียโนเนีย
หน้าข้างหน้า
เดือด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 
โนเนีย
เอ้ยเฮีย
ตึ๊ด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 
เฮ้ยเฮ้ยซีซีว่ะซีซี
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เฮ้ยเอาเลยเว้ย
เฮ้ย
เอาเลยเว้ย
สรุปยังไม่ได้ยิงใครสักคนเลยเนี่ย
เอา ชิบหายแล้วรถติดเข็นเข็นหน่อยเข็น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 
เข็นเข็นเข็น
เข็น โอเคขวาขวาอีกจะไปได้แล้วเข็นเข็น
แล้ว
เข็นอีกเข็นอีกให้มันไปทางขวาให้มันไปทางขวา
โอเค
เข็นเข็นจากทางซ้าย เออ
เข็นทางซ้ายโอเคเข็น
เออเออนั่นแหละทางทางใครเนี่ยที่ไม่ใส่หมวกเนี่ยเออเออเข็นเข็น
เออเออได้อยู่ได้อยู่
เข็น เข็นอีกเข็นอีกเออได้แล้วได้แล้วขึ้นมาขึ้นมา ขึ้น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 แล้วขึ้นขึ้นขึ้น
เร็วๆขึ้นรถขึ้นรถ
ไอ้ ทัวร์จีนสามัคคี
เพียงก็สามารถ
ทัวร์จีนสามัคคี
ในหมู่บ้านนี่แหละ
อ้าว
โอ้โห
ในหมู่บ้านเนี่ยจะมันอยู่ในหมู่บ้าน
โอ้ผมว่าแถวนี้ถ้าต้องเข็นนี่เฮี้ยนะ
เฮ้ยผมว่า เอาไงดีหัวหน้า
เราเออเราขับรถอย่างนี้ไปเรื่อยๆก่อน
อ้าวพี่ใครจะกดโดนยิงตู้เดียวตายเลยอะ
เฮ้ยสี่สามสี่สามสี่สาม
ระวังระวังระวังตัวไว้นะ
ไอ้นี่มันอยู่หลังกำแพงอยู่หลังกำแพง
กำแพงไหน
หลังหลังเราหลังกำแพงหลังเราโอ้ยอย่าหันหน้ามาดิ
อ๋อลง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  แตกแตกแตก ไอ้เหี้ยมันตัวไหนวะมันตัวไหน
ตาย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 
โอเคโอเค
มันตายมันตายมันตาย
โอเคโอเค
โอเคโอเค
โอเคโอเคโอเค
โอเค
โอเคดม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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออาหารหน่อย
เอาอาหารไปเลยผมไม่ต้องการ
โอเคเดี๋ยวนะผมขอจำจำสีกางเกงเพื่อนก่อนนะเนี่ย
เฮ้ยใครเอารองเท้าไปวะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเรามีกันกี่คนเรามีกันสี่
ผม
เรามีกันสิ
อ๋อตกใจนึกว่ามีคนมานอนเนียนอยู่
เออมันคงเกลียดเราหน้าดู
มามาเร็วมาเร็วมาเร็ว ขึ้นรถขึ้นรถ
ไปแล้วเหรอ
ไปไปไปขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
อาหารก่อนอาหารก่อน
เออเออใครหิวเอาอาหารเลยผมมีสายน้ำเกลือถุงน้ำเกลือไม่ต้องห่วงใครจะหิวบอก
เฮ้ยเดี๋ยว กินข้าวอ่ะ
ไปไป
จะได้จอดรถรอ
เรียบร้อยครับ
ผมหิวเต็มละ
กด กินบนรถเลย
เต็มแล้วเหมือนกัน
โอ้
อ่ะทัวร์เพื่อน
รถแม่งโคตรสตรองเฮ้ยเห็นปะเห็นปะข้างหน้าเห็นปะเห็นปะ ดับเบิลยู เห็นปะ
เน่เน่เน่
ลงลงลงเอาสไน แตกแตก
ไปแล้ว
เรียบร้อยครับโอ้
แตกแตกแตก
ขึ้น
รู้รู้
เฮ้ยไม่ไม่อย่าอย่าเดินไปรูทอย่าเดินไปรูท
เลย อย่าอย่า
อ่าอ่าไม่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 
อย่า
ขึ้นขึ้นแล้ว
ขึ้นมาขึ้นมา
ขับรถไปรู้
ขึ้นมาขึ้นมา
เราเป็นเราเป็นทัวร์เราเป็นทัวร์
เรามาเป็นทัวร์
เดี๋ยวรอรอรอไอ้คนข้างหลังด้วย
เราเป็นทัวร์เอามาลงมา
อ่าลงลงรูทลงรูทลงรูท
ดูดดูด
ลงรูท
ไอ้ติดรถ
ดูดดูดดูดจุ๊บจุ๊บจุ๊บ จวบโอ้โหจวบ
แค่มันไหวจังหว
เฮ้ย
จวบจวบ
ะ
มี เอ เค มันมี เอ เค เหรอวะ
เอาก่อนผมนี่ก่อน
มี magazine เอ เค อะ
อ๋อ มันไม่ผมไม่ต้องละผมผมอิ่มละเฮ้ยวงมาวงมา
เฮ้ยวงวี
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
มาเร็วมาเร็วมาเร็วผม
เร็ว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 
ขึ้นแล้ว
มาเร็ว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 ผมวิ่งออกมาก่อนแล้วเร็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 ว
เร็วเข้า
เร็ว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 
ด้วยแลบแลบมันวิ่ง
ผมเดินออกมาแล้ว
ผมเนี่ยไปแล้วผมไม่ทันเข้ามาเร็วๆ
ผมวิ่งตามรถผมวิ่งตามรถ
อ่าขึ้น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 เร็ว
ขึ้นเร็วไปเร็วไปโอ้โห
เอ้ยใครใครใครข้างหน้าใครข้างหน้า
ผมเอาชนเอา
ผมผมผม
ขึ้นขึ้นขึ้นเร็วขึ้นขึ้น
อีก เร็วเร็วแซมผมจะตายแล้ว
ขึ้น เออไป
กดตัวทีในรถได้นี่ใช่ไหมวะ
ได้เหรอผมกดก่อนกดไม่ได้
ได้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 กดตัวทีได้ผม
ได้
เอาได้เอาได้เหรอเอากินกินอยู่กินอยู่
กินได้
ถ้าทัวร์จีนแม่งตายกันในหมอกนี่ โคตร
เฮ้ยโหเรียบร้อยอะผมอิ่มแล้ว
ผมผมเริ่มเซแล้วผมเริ่มเซแล้ว
เราเหลือโอ้ เหลืออีกคนเดียวเองนะ
แต่คุณเมารถเหรอมันเหลือเออเหลือคนเดียว
เอานะ
เราจอดรอเลยเฮ้ยไม่อย่าลงใครลงเนี่ย
เอาเอาลืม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 
เฮ้ยผมเจอแล้วผมเจอละ
ไหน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 
N E N E เห็นปะ
เอ็นอี
ต้นไม้ขวามือนอนอยู่
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
หนึ่งสองสาม
มันยิงเรา
ไหนวะ ยิงมันยิงมันแตก
สวยจ้าสวยจ้าสวยสวย
อ้า
อ้าว
ว
อ้าว
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อย
เรียบร้อยยังไง พวกเรายังไง
คุณมีปืนอะไรไหมเหรอ
เราปาระเบิดไหมเออใครจะได้ที่หนึ่งนะเดี๋ยวผมปา
อะไร
เรารักกันเรา
เอง
อยู่อย่า
รักกัน
มา
ขยับนะอย่าขยับนะ
มา
อย่าขยับเลยอย่าขยับนะโอเค
ตรงนี้นะ
ผมขอขอบคุณพวกคุณทุกคนมากที่มาเป็นทัวร์จีนกับผมในวันนี้ ผมซึ้งใจสุดๆเฮ้ยยืนเอายืนเอาเออนั่ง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 
มานั่งอะ
ผมซึ้งใจสุดๆที่ผมได้ร่วมเกียรติในการทัวร์จีนกับพวกคุณในครั้งนี้ถ้ามีโอกาสหน้าผมขอทัวร์จีนกับพวกคุณอีกครั้ง
เราเราฟัน
ไอ้ใครวะ
ขอบคุณมากเพื่อนๆใครจะได้ที่หนึ่งเรามาดูกันนะ แล้วมันไม่ระเบิดเหรอ
จีดิ
ระเบิดดิ
สรุปว่าจะระเบิดแหละ
<laughs> คุณดูท่าผมเนี่ย เย้ชัยโยเอา
ปาด
เอาไง
ปะ
ปาดหรือยังเนี่ย
โอเค
เอา
โอเค
มาใครจะได้ที่หนึ่งมาดู
รวมตัว
มารวมรวมรวม
อ้าวเวรกรรมไม่
เอา
อ้าว
อ้าว
ตาย
ไม่ตาย
อ้าวผมที่
ไอ้เหี้ยโมไม่
ไอ้
สี่
ตาย
ไก่ป๊อป
อ้าวผมตาย
เอาไก่ป๊อปมีอีกปะมีระเบิดอีกปะ
ผมตาย
ใครมีระเบิดอีกบ้าง
ไม่มี
เฮ้ยผมมีผมมีผมมี
เดี๋ยว
มามามา
ผมมี
อ้าว
พวกคุณหักหลังผม
ฝากหลังก็เหี้ยแล้ว ผมไม่โดน damage เลยอะผมว่าผมต้องเอาถุงน้ำเกลือออกแน่แล้วผมเอาถุงน้ำเกลือออกก่อน
เอา เดี๋ยวผมถอดเกาะก่อนเกาะผมหนาเกินไป
ไม่หรอก
เอาเลยนะเอาเลยนะ
จบแล้ว
เอ้ยผมถอดถุงน้ำเกลือไม่ได้มา
เอาเลยนะ
ความสัมพันธ์ทัวร์จีนจบที่
เอาเลย มา เมื่อไหร่มันจะระเบิดเนี่ย
ก็อยากไม่ตาย
<laughs> ทำไมพวกเรามันแข็งจังวะ
เอาไปหนักเหนียวกันจังวะ
เฮ้ย มันหมดแล้วเนี่ยระเบิดเนี่ย
ทำไมเราแข่งกันจังวะ ทำไงเนี่ยเอาไง
เฮ้ยเราปั๊มยาให้เต็มอ่ะ
แล้วไงต่อ
มีเขาบอก
อ่ะ แล้วออกเขา
เรา เราวิ่งเข้าหมอกแล้วกันนะ
เออ
ผมว่าเอางี้ล่ะมานั่งรถกับผมเนี่ย
เออ
มา
เอาเรื่องให้เต็มแล้วออกไปพร้อมกันเลย
ไม่ไม่ต้องออกเราจะรอจนกว่าวงมันจะหนีบ <laughs> มันวงสุดท้าย
ไม่ไม่ไม่ก็ก็ออกไปข้างนอกวงอีกหน่อยนึงไง
อ่ะ พร้อมยัง
เออเออเออ
ออกนอกวงก็ได้
โคตรเอา
อ่าเอาไปเลยไปเลยไอไอคนอยู่
ไปยัง
โคตรเอา
ท้ายเอาไปเลยไปเลยไปเลย
ไป
ไป
เออ ลาก่อนทัวร์จีน
เอ้ยโคตรโคตรแสบ
โอ้แม่เจ้า
เอื้อเอื้อ <laughs> ดู
เหลือ
ซูซิก้า
สุด
ซูซิก้า
จะหมดแล้ว
ซูซิก้า
จะหมดแล้วจะหมดแล้วจะตายแล้ว
จะแตกแล้วแตก เอาผมที่หนึ่งว่ะ
ที่หนึ่งเหมือนกัน
เอา
ที่หนึ่งว่ะ
เอา จริงปะเนี่ย
ศูนย์ kill player ที่หนึ่ง
เอาเราที่หนึ่งกันสามคนเลยเหรอ
ได้
เออ
แล้วบอกว่า
โอเคครับขอบพระคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ทัวร์จีน
ตัวจีนจบ
คามากเลยครับโอเคไปละบ๊ายบายอย่าลืมกด
โอ้
subscribe และแชร์นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าวันหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายจ้า
บ๊ายบาย
จุ๊บบ๊ายบาย